大家好
大家好พวกเรา UnniUnnun เย้
อันนี้อัน
ค่ะวันนี้ก็จะพามาดู เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เจ็ดหนุ่ม
เจ็ดหนุ่มที่อยู่ในรายการ Best Stage ค่ะ ก็เป็นรายการที่นำหนุ่มๆทั้งเจ็ดค่ายเนี่ยมารวมตัวกัน อืม เป็นแบบสร้างโชว์ สร้างแบบ stage มา stage
แต่ว่าจะมีใครบ้างต้องไปดู
ไปดู อยู่ในอวกาศปะเนี่ย
เหมือนในทะเลนะ
อุ้ยอ๋อทะเลเหรอ ใต้น้ำ โอเค
โอเค
ขอโทษค่ะ
มีดาวนะมีดาว
นั่นน่ะสิ เป็นดาวส่อง สะท้อนน้ำ แสงเหนือ
จะได้เห็นหน้าเราไหมนะ
<laughs> ค่ะโอ้
北海那头殉情的抹香鲸，是你对我说过最后的话语。
อุ้ยเสียงเขาดีขนาดนี้เลยเหรอ
นั่นน่ะสิ
在与爱情 试探与博弈之，是你。
Oh my god อ่า
你看不穿我的表里不一，只为掩饰对你的无期许。这份爱超过想象，就
โอ้ พี่ออ
一时。你治愈我深蓝色的回忆，像那殉情的抹香鲸，独特的频率吸引爱情哦。哦，一个人的狂欢
ส โอ้ ย
โอ้ยเสียง
总是
เธอ
เธอแน่นอน
不羁，大海知道我的秘密，我爱的是你，可你只爱山东
อันนี้ก็อยู่ในช่วงใช่ปะ
的公园和自己。
ใช่ เสียงน้อง โอ้ โอ
โอ้้
โอ้
自己。
ขึ้นมาเองได้ด้วยเหรอ
ใช่ มันเป็นไอ้เนี่ย ที่เด้งอ่ะ เออ โอ
อ๋อ้
ยแค่นั้น
โอ้ย
โอ้ เท่มาก โอ้
โอ้ เฮ้ยเท่ว่ะ
เจ๋ง
โอ้ย
โอ้
หล่อมาก
แค่นั้น โอ้ my god
却凭我进入海的总是现在哀愁。此刻的言不由衷，那时的
ตอบแล้วพี่
满了夜空，而我却无法触碰。
โอ้ยแม่ลุกดีๆ
จริง
โอ้ my god เออ
黑暗中画出一道暗流。北海那头殉情的抹香鲸，是你对我说过
อืม โอ้ยเสียงเขาดี
เออ
最后的话语。
มาก
เสียงเขานุ่มอ่ะ
参与爱情，试探与博弈之
เขาคือใครอะ
เนี่ยน้องอ่ะไม่รู้จักสองคน
是你。你看不穿我的表里不
อืม
โอ้ยมีอูไห่
一，只为掩饰对你的无望期许。这份爱超我想象历久弥新。
อย่างหล่อ
โอ้
บิ๊กเดอะสตาร์
我是蓝色的回忆，像那殉情的抹香
อ่า
เดบิวต์ค่ะเดบิ
鲸，
เออ
วต์
频率吸引爱情人。
อะไรครับเนี่ย
อะไรครับเนี่ย
一个人的童话总是孤寂，只有大海知道我的秘密。我爱的是你，可你只爱山东的公园和自己。
โอ้ยไม่
โอ้
อย่างหล่อ
和自己。
ภาพสวยมาก
คลิปแบบคอนเซปต์ดีนะ
โอ้ my god มันยากนะเอาดีๆ
แล้วถ้าไม่ขึ้นมา
ก็ <laughs> ก็ต้องแบบ
นอนไปเลย
แก้ไขเฉพาะหน้า
你
โอ้
我是蓝色的回忆，
โอ้ยสวยจัง
用独特的频率吸引爱情。
แค่เล่นหล่อมาก อืมอืม
ชอบมาก
สรุปอยู่ใต้น้ำใช่ปะ อ๋อ
อืม
โอ้ my god ลงพร้อมกันเหรอ
no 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 ได้หรอ
ของกัน ขึ้นไหม
เฮ้ย
น่าจะไม่ขึ้นแล้ว
มันต้องไม่ขึ้น โอ
ว้า
้
ว
โอ้
อุ้ยสวยมากอ่ะ
โอ้ ว้าว โอ้
เดบิวต์ค่ะเดบิวต์เลย
กินพ่อจัง
เอาเลย เดบิวต์เลย <laughs> อยากได้
ทั้งเจ็ดคนเหรอ
อืม
อุ้ย
ที่ฟังเพลง
อ่ะเป็นไงเพลง
พอมาก
อืม
หล่อมาก
ดูเศร้ามากเลย
เออใช่ไหม
แต่แปลไม่ออกอะเศร้าไหมเศร้าไหม
น่าจะไหมเพราะว่าแบบจาก
เจ้า
feeling
อืม
บรรยากาศรอบนอกแล้ว แต่ชอบชอบคอนเซปต์จริงที่แบบ ลงไปแล้วเด้งขึ้นมาด้วย และยังรออยู่
จริง มันเหมือนแบบ เหมือนตัดวิดีโอทำ
อืมเหมือนเป็น reverse เอาอะ
ทำเองแต่จริงๆแล้วก็เออกระโดดเองจ้า
เออ
แต่ว่าไม่ได้ reverse นะจ๊ะ
เออ
กระโดดเอง
ขึ้นมาเอง
เก่ง
เจ๋ง
ครีเอทีฟเก่งเหมือนกัน
เออ ร้องเพลงเพราะทุกคนเลยแม่
ตอนแรกออสการ์มาแบบร้องก็คือแบบว่า
เซอร์ไพรส์
พี่ออนในลุคนี้
ละลาย
ลุคผมแบบนี้แล้วแบบดูเป็นแบบคุณชายเหรอแม่
อืม
ปกติจะเป็นแวมไพร์ไงอันนี้มาแบบ
ใช่ ขอบตาน้องเรา
ชอบลุคนี้
ใช่ชอบลุคนี้ของพี่ออสมากแม่ พอเคเลนมาปุ๊บเออ
เฮ้ยเฮ้ย
ได้ได้
โอเค
พี่เขาเออมันเคเลนหล่อมากอะ
นิดนึงนิดนึง
เคเลนหล่อมาก
หล่อมากจริง
ไม่มีใครได้ยินเหมือนกัน
อืม ขอประทานอภัย แล้วก็นั่นแหละ <coughs> ก็คือ เขาเรียกว่าเป็นโชว์โชว์ที่แบบมีเวลาให้ซ้อมแป๊บเดียวเองมั้งอืมไปแอบแบบดูรายการมา ตอนซ้อม
อืมแต่เหมือนเห็นใน ไอ จี ออสการ์หรือ ไอ จี เคเลนก็ไม่รู้ที่ถ่ายรูปคู่กันสองคน
อ่าใช่ใช่
อยู่บน stage อะ
อืม
จากรายการนี้ใช่ปะ
รายการนี้อืม เขาได้เป็น roommate กันด้วยเนาะ
อืม
เขาก็เป็น mate
ตั้งแต่ช่วงอะไรใช่ปะ
ใช่ ใช่ค่ะก็นั่นแหละสมาชิกเท่าที่อีฟรู้ตอนนี้นะคะรู้จักก็คือมีพี่ออสการ์เคเลนอู่ไฮซานชินเทอร์แล้วก็อีกคนนึงก็จะเป็นจือเว่ยนะคะจือเว่ยคือมาจากการประกวดเอ่อ Youth with You สามค่ะอืม ส่วนนั่นแหละสี่คนนี้ก็มาจากช่วงรายการช่วงสองศูนย์สองหนึ่ง และส่วนอีกสองคนก็คืออีฟอะไม่ได้รู้จักเขาเป็นงานส่วนตัวอืมก็คือคุณ ก็อืม เป็น stage ที่คือเหมือนเขาเดบิวต์มาด้วยกันอะเอาดีๆอะเออเหมือน
อืม
ใช่
เป็นวงวงหนึ่งเลยอะ
อยากเห็นโชว์อีกนะ
เออ จริง
น่าจะดังนะถ้า
เออ
ถ้าแบบ
ได้เดย์ด้วยกันอืม
เออได้ดี
ไม่เราไม่ได้เห็น stage ของพี่ออสกับพี่
เคเลนเออ
ของออสกับเคเลนอะ ก็ complete แล้วอะ
เออ ใช่รู้เลย
เอาฉันเหรอไม่นะ
นั่นแหละทุกคนก็คือแบบคิดถึงพวกเขาคิดถึง stage แล้วก็คิดถึงที่พวกเขาจะอยู่บน stage เหมือนกันอืมแล้วก็รอรอชม stage หน้าๆอีก
อืม
คิดว่าอาจจะทำดีอีก
เฮ้ยเราจะได้เห็น
เรื่อย
stage อื่นๆของพวกเขาทั้งเจ็ดคนอีกใช่ปะ
ๆคิดว่าน่าจะมีอีกเพราะว่าเป็นรายการที่แบบเอามารวมตัวกัน
อ๋อยังไม่ได้เปลี่ยนคนเนาะ
อืม
ไม่ไม่เปลี่ยน
นั่นคือเจ็ดคนจนกว่าจะจบรายการ
อีฟคิดว่าอย่างนั้น อืมเพราะว่าแบบคือย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกันแบบเจ็ดคนเลยอ่ะ อืมอยู่ในบ้านหลังนึง
แล้วก็เดบิวต์เลยเป็นวง
ได้นะไม่ติด
โอเค
เราอุดหนุน
เราติดตามโชว์ต่อไปนะคะ
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะจากรายการ Best Stage ค่ะสามารถไปรับชมได้นะคะหาดูได้เลยตาม YouTube
แล้วก็ฝากช่องเราด้วยนะคะ UnniUnnun นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้พวกเราก็ไปแล้ว บ๊ายบาย